ออกอัลเมร่ากับเดียวันนี้ใช้เงินออกรถเพียง สองหมื่นห้าพัน ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเดียจากนิสสันชอยละวันบ้านโป่ง เดียจะพามาชมชุดแต่งอัลเมร่าที่เป็นที่นิยมตอนนี้นะคะ ชุดแต่งของลังกาค่ะ เป็นยังไงบ้างคะลูกค้าชมชุดแต่งของเดียแล้ว หวังว่าคงจะถูกใจลูกค้านะคะ ลูกค้าสนใจสามารถ add ไลน์เดียได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้นะคะ เดี๋ยวเดียจะทิ้งไลน์ไว้ให้ค่ะ เดียขอขอบพระคุณลูกค้านะคะ ที่ไว้วางใจให้เดียดูแลค่ะ
Sorry ass D J.